สวัสดีครับผม MooPaisarn นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับจอ Android ที่ติดตั้งตรงรุ่นกับ Chevrolet Captiva นะครับปีประมาณ สองพันสิบสี่ นะครับซึ่งเดิมเนี่ยเป็นรถรุ่นมีจอ Navigator นะครับซึ่งจอเดิมเนี่ยมันเสียนะครับจอ Navigator เดิมเสียนะครับคุณลูกค้าก็อยากจะให้ระบบแอร์เนี่ยมาโชว์บนจอ Android นะครับตอนนี้ผมก็ติดตั้งนะครับที่ ใช้ระบบสายแล้วก็ แคนบัส นะครับที่จะให้ระบบแอร์โชว์บนจอด้วยนะครับตัวนี้ตัวนี้เราติดตั้งนะครับเป็นของจอของแบรนด์ Alpha Acoustic นะครับรุ่นแรมสอง รอมสิบหก ซี พี ยู สี่ Core นะครับตัวนี้พร้อมหน้ากากตรงรุ่นนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับระบบแอร์นะโชว์บนจอนะครับระบบแอร์ก็คือจะมีอุณหภูมินะครับแล้วก็พัดลมนะครับที่โชว์นะครับมีพัดลมโชว์แล้วก็อุณหภูมิแล้วก็กดโหมด นะครับโหมด อ่านี่นะครับโหมดอากาศได้นะครับ นี่นะครับก็คือระบบแอร์โชว์บนจอนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้จอเดิมอยู่นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ control ที่พวงมาลัยนะครับ ใช้งานได้นะครับเช่นเพิ่มลดเพิ่มลดเสียงนะครับเปลี่ยนเพลงอ่าปิดจอแล้วก็โหมดนะครับใช้ได้นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ รวมไปถึงนะครับการควบคุมแอร์นะครับจากพวงมาลัยฝั่งทางขวามือเนี่ยก็สามารถควบคุมได้เหมือนเดิมนะสามารถควบคุมได้นะครับควบคุมควบคุมพัดลมได้นะครับ คันนี้นะครับก็ติดตั้งกล้องมองหลังด้วยนะครับ ติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มเติมนะครับนี่ นะครับเพิ่มความปลอดภัยขณะถอยนะครับก็เอาไว้ดูตอนถอยได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ติดตั้งตรงรุ่นนะครับสวยงามลงตัวนะครับแล้วก็ตัวจอนะครับสามารถจะใช้งานแอปต่างๆนะครับได้แล้วก็สามารถใช้งาน ยู เอส บี ได้นะครับโหลดทั้งไฟล์ภาพไฟล์เพลงมาใช้ได้นะครับ ใช้งานแอปต่างๆก็สามารถที่จะโหลดแอปมาทาง Play Store นะครับเช่นแอป YouTube นะเราก็สามารถที่จะโหลดมาใช้งานได้นะครับ นี่นะครับเราสามารถจะใช้งานแอป YouTube ได้เลยนะครับง่ายๆแล้วก็สามารถใช้ระบบนำทางได้นะครับ นำทางก็ใช้ได้เป็นของ Google Map นะครับแล้วก็สามารถจะค้นหาเส้นทางต่างๆนะครับ อ่านี่นะครับเราก็สามารถค้นหาเส้นทางได้ง่ายๆนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนหมายเลขสามสี่ห้า
ง่ายมากนะครับ อ่าในการใช้งานระบบอื่นๆนะครับก็เหมือนโทรศัพท์และแท็บเล็ตนะครับแล้วก็สามารถจะเล่นไฟล์วิดีโอไฟล์เพลงได้วิทยุ เอฟ เอ็ม ได้นะครับครบเลยนะครับแล้วก็ข้อเด่นคือระบบแอร์โชว์บนจอนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งตรงรุ่นสวยงามนะครับกับรถ Chevrolet Captiva ปี สองพันสิบสอง นะครับประมาณนี้นะถึง สิบสี่ นะครับตัวนี้ก็โอเคนะครับก็ขอจบรีวิวนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ